ที่เราทำตอนนี้ทั้งหมดทั้งสิ้นเนาะเราก็ได้ เหมือนเป็นการปรับธาตุขันธ์ ทั้งรูป ทั้งนามทั้งพลังงาน ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยแล้วมีการจูนพลังงานของความสำเร็จพลังงานของ การบำบัดต่างๆทั้งหมดนะ เตียงมันก็จะเข้าไปนะตอนเนี้ยทีนี้ก็เหลือแต่ว่า เหลือแต่เราเท่านั้นเองนะความสำเร็จตอนนี้ทุกคน นะที่ปรารถนาในความสำเร็จอะไรก็แล้วแต่มันอยู่ที่ตัวเราแล้วนะเพราะว่าตอนเนี้ย ยังไงยังไงก็แล้วแต่นะ รูปรสกลิ่นเสียงจะเข้ามายังไงก็แล้วแต่นะมันเสียงที่เข้ามาเป็นเสียงด่าเสียงว่าก็แล้วแต่เราก็สามารถ แปลออกเป็นความสำเร็จได้ ออกไปทางกายวาจาใจ ถ้าเป็นเสียงของความสำเร็จเข้ามาเราก็ขยายเสียงของความสำเร็จนั้น นะ ออกไปทางกายวาจาใจอีกเหมือนกัน ฉะนั้นเข้าออกเข้าออกเข้าออก มันการประมวลผลอยู่ตรงกลางเนี่ยมันไม่ว่ามันจะเป็นเข้ามาในเรื่องของ เป็นพลังงาน นะเป็นเสียง เป็นภาพเป็นรสอาหารอะไรต่างๆเป็นกลิ่นหรือเป็น ความรู้สึก ต่างๆทางแม้แต่ทางกระทบมาทางใจเราเนี่ยนะ มันสามารถที่จะประมวลผลออกมา เป็นบวกได้หมดเลย นะอะไรกระทบก็ออกมารวยอะไรกระทบก็ออกมารวยอะไรกระทบก็ออกมาสำเร็จอะไรกระทบก็ออกมา สุขภาพแข็งแรงอะไรกระทบก็ออกมา เห็นไหมที่คุณจะแตมบอกว่าหายใจเข้า กุศลมงคลต่างๆมันเข้ามาหายใจออกอกุศลอัปมงคลทั้งหลายมันก็ออกไป เนี่ยที่ฝ่ามือทั้งมันไม่ได้ออกที่ฝ่ามืออย่างเดียวนะ มันออกไปทุกๆรูขุมขนของร่างกายเรานี่แหละ เวลาหายใจเข้าเนี่ยมันก็มีพลังงานที่เป็นกุศลพลังงานที่เป็นบวกเห็นไหมเข้ามาที่ร่างกายเราทั้งหมดนะ ฉะนั้นเวลาเราหายใจออกไปเนี่ยอกุศลความเป็นลบทั้งหลายเนี่ยมันก็ออกไป ทุกๆอนูเหมือนกัน ฉะนั้นออกไปจากกายวาจาใจของเราเนี่ย ล้วนแต่ ออกไปเรโซแนนซ์กับ ความมั่งคั่งความสำเร็จนะ ไป resonance กับสุขภาพที่แข็งแรงไป resonance กับ ความสุขสงบเย็นนะ มันส่งเหมือนกับตัวเราเนี่ยนะเป็นตัว กระจาย คลื่นทางกายวาจาใจเนี่ยที่กระจายออกไปเนี่ยมันกระจายออกไปเป็นบวกทั้งนั้นแต่มันก็ resonance ทันทีจับทันทีนะ รวยทันทีสำเร็จทันทีแข็งแรงทันที นะ แล้วที่สุดเราก็จะ เห็นธรรม ที่เป็น อมตะธรรมทันทีเหมือนกันนะทุกอย่างมันอยู่ด้วยกันนั่นแหละมันอยู่พร้อมกันนั่นแหละ แล้วแต่ว่าเราจะบริหาร รูปนามกายใจเราเป็นยังไง นะวันนี้ก็สำเร็จสำเร็จสำเร็จทุกๆคนสวัสดี
เจ้าค่ะ ทุกคน 80 บ้าน 1 ห้อง 4 บ้าน 1 ห้องนะคะ นอบน้อมมหาบารมีท่านมาสเตอร์ โน้มกราบมุทิตาจิต โน้มกราบเก็บกุศลครั้งนี้พร้อมๆกันค่ะ แล้วก็มุทิตาจิตกับตนเอง มุทิตาจิตกับเพื่อนๆค่ะ โน้มกุศลกับตนเอง แล้วก็โน้มกุศลกับเพื่อนๆค่ะ ก็วันนี้หลายๆคนก็น่าจะได้รับรู้เรื่องราวที่ดีงามเนาะ